สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถ่ายต้นไม้นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ดูเกี่ยวกับต้นไม้ไปนานเลย ต้นไม้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นโพนะคะ ต้นโพหรือต้นโพทองที่ขึ้นในวัดนะคะ ส่วนมากเราจะพบเห็นต้นโพบริเวณ บริเวณวัดในวัดหรือ หรือสถานที่เอ่อ เป็นสวนสาธารณะหรือว่าเป็นที่ ไม่ได้ไม่ได้ปลูกในบ้านคนนะคะ แต่นี่เราเจอในบริเวณรั้วบ้าน เพราะว่ามันแทรก แทรกรั้วออกมานะคะดูนะคะ นี่ ต้นไม่รู้ว่า มันงอกขึ้นมาได้ยังไงนะคะ ต้น โพ แล้วก็บริเวณใกล้ๆกันก็มีอีกต้นหนึ่งเป็นสาม นะคะ มีใบเฟิร์น ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ต้นโพนะคะ แทรกขึ้นตามรั้วนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายต้นเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นอีกสองต้น สองต้น แล้วก็จะมีเฟิร์นเหมือนกับเขาจะมากับความเย็นแล้วก็มากับความชื้นนะคะ ส่วนมากก็จะมี ต้นเฟิร์นนะคะ เฟิร์นซึ่งออกแทรกออกมาตามผนังกำแพงรั้ว แล้วก็เจออีกแล้วนะคะ นี่ก็ต้นโพ นะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้อีกสองต้นนะคะ สองต้นหรือสามต้น บริเวณนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการสำรวจดู แล้วเราก็จะทำการถอนออกนะคะ เพราะว่า ต้นโพไม่นิยมปลูกในบริเวณบ้านนะคะ มันจะทำให้ปูนแตกหรือว่าตัวบ้าน เกิดแตกร้าวได้นะคะ ถ้ามันโตใหญ่สูงใหญ่ขึ้นมาเยอะๆ ค่ะ แล้วก็ใบเฟิร์นนี่ก็จะเป็น ควรจะปลูกไว้ในกระถางนะคะ เมื่อถ้าเราเจอเราก็ควรจะปลูกย้ายไว้ในกระถาง เป็นไม้ประดับ จะสวยกว่านะคะ ค่ะ เพียงคลิปนี้เราก็ ถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ